สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมช่างรวง' เกษตรแทรกเตอร์คนโคราชนะครับวันนี้มีรถ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็น YM 1610นะครับ YM ก็คือยันม่านะครับ
คุณหลาย ๆ ครับ
โอ้โห
สุดท้าย
โอ้รถเครื่องเสียงเคลื่อนที่ วันนี้มานำเสนอยันม่า YM 1610ครับสภาพสวยๆนะครับผมยางหลังดียางหน้ามีแตกลายงา16แรงมาก เครื่องยนต์3สูบนะครับคันนี้เครื่องยนต์ Direct Injection ไม่ต้องเผาหัวนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำ คลิปกันนะครับมาดูกันเลย เอามาที่ละ วันนี้จะมาทำคลิปกับลูกชายนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับ เร่งเดี๋ยว นิ่มๆครับผม เอา ออกมาแล้วก็วางหาง ยกวางโรตารี่ปั่นโรตารี่ก่อน โอ้ไฟนี่ติดพร้อมอ่ะ เอามาพื้นปูนเนี่ย เอาปั่นโรตารี่วางหางแล้วก็ยกขึ้น เอาดู สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีฉุดรอบเครื่องครับขนาดเครื่องเดินเบานะครับ ไปใช้งานจริงได้เลยนะครับผม ก็ตัวนี้จะมีแขนลากแล้วนะครับ นี่ครับมีหูลากสาลีด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคปานกลางครับทำนาได้สบายนะผม ซื้อขานของ KRT ใส่ครับคูโบต้าบ้านเรา ปั่นนิ่มๆนะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง สามสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้กระจกหายด้วยครับเดี๋ยวปิดเปิดได้ครับนี่ เราสามารถซื้อหลอด LED มาใส่มันจะสว่างกว่านี้ครับเดินระบบไว้ให้เรียบร้อย ก็สีสันจะประมาณนี้ครับ นะ รถทำงาน600ชั่วโมงนะครับทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ มีเกจน้ำมันเกจความร้อนขึ้นหมดนะครับ สวยๆครับก็จะมีถลอก ตามธรรมชาติของรถยัดตู้มานะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ torque นะครับ เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดอันนี้ก็เป็น PTO ไอ้ละเดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดรถ นะอ๋ออันนี้เป็น low high ครับ PTO อยู่นี้นะครับ มีตามระดับเอาเดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดรถเร่งพร้อม พอเดี๋ยวมันแรงเกินเอาลองวิ่ง ไม่ต้องไปถึงนู่นดอก นิ่มๆครับผม ไปแล้วบัดทีนี้อย่างไกลเลย สนใจคันไหนทักไลน์ add ไลน์มานะครับ ก็มี ID ไลน์นะครับผม G G จอจานนะครับ G 2424นะครับ ดันโฟ ดันให้เสานี้ ติดเล็กไหมนะ เออมาเลยมาเลย เอา ดันเลยเดี๋ยวค่อยทำให้เป้าใหม่ ร้านเราเช็คจริงนะครับเรา เช็คจริงทำจริงครับ เพื่อไปใช้งานจริงได้เลยนะครับผมนี่ครับผมเรา ไหนไม่ดีเราก็เก็บงานให้นะครับ ยกเว้นสีหรือภายนอกครับ เอา ที่คันเร่งตีนมันมี โอ้ เร่งๆอย่างน้อย เอาดันโฟดันโฟยันมารอบมันจะจัดนะครับ ตัวนี้วิ่งหลังถนนไว้นะครับ ดันโล3โลไอโลหนึ่งเกียร์3เกียร์2ก็ได้เกียร์1เกียร์2ลองดู เร่งๆจังหน่อย เร่ง โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยันม่า YM นะครับ1610เครื่องยนต์3สูบเครื่องยนต์ไดเรกนะครับเสียงนิ่มๆครับ รถทำงาน600ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ 0828747250 นะครับ